สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง TE - FONE . COM อีกเช่นเคยครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงข่าวสั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ มาดูครับข่าวฟุตบอลวันนี้ครับมีอะไรมาครับ ก็จะพยายามทำให้สั้นๆนะครับ มาในข่าวแรกกันเลยครับวันนี้ประจำวันที่ สิบห้า เดือน แปด ครับสิงหาคม หกสี่ มาดูข่าวกันครับ ก็ข่าวแรกครับเป็นข่าวของลิเวอร์พูลครับ เดอะซันรายงานนะครับเดอะซันรายงานว่าลิเวอร์พูลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับเรียนโตซานเชสครับกองกลางจากลิวนะครับสัญชาติโปรตุเกสคนนี้ เพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนของจีนี่ไวนาดุมแล้วครับ ก็ที่ตามหากันอยู่สโมสรลิวแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับต้องการเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์ แต่สตาร์ชาวโปรตุเกสของพวกเขา แต่ในดีลนี้ยังมีบาร์เซโลนาทีมดังจากสเปนนะครับที่ให้ความสนใจในตัวนักเตะด้วยเช่นกันนะครับ เดอะซันรายงานมาแบบนี้นะครับ ข่าวนี้จากเดอะซันนะครับ มาในข่าวต่อไปครับ เป็นมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับพูดถึงคีเลียน เอ็มบัปเป้ครับ โค้ชของปารีสแซงต์แชร์แมงตอนนี้ครับ เขาบอกคีเลียน เอ็มบัปเป้โฟกัสไปที่เป้าหมายของปารีสและก็เขาบอกว่าผมมีความสุขมากครับ เขาต้องเป็นแบบนี้ต่อไปครับก็เชิง อยากให้เอ็มบัปเป้อยู่ต่อเลยครับก็ นักเตะเบอร์นี้ครับใครจะไม่อยากให้อยู่มั่งแล้วครับ มาในข่าวต่อไปครับ เป็นแทมมี่ อับราฮัมนะครับข่าวนี้รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ก็ อับราฮัมนะครับรายละเอียดการตกลงของจากโรม่านะครับ แทมมี่จะอยู่ที่โรมวันนี้นะครับก็คือวันนี้เลยครับ วันที่จะลงวันที่สิบห้านี้ครับ บ่ายโมงตรงนะครับ เงื่อนไข การซื้อคืนสำหรับเชลซีแปดสิบล้านยูโรนะครับก็ จะเซ็นสัญญาครับโรม่าเซ็นสัญญาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็เซ็นด้วยกันห้าปีเลยนะครับ อ๋อไม่แน่ใจครับแป๊บนะครับ เอาเป็นสองปีนะครับเซ็นถึงสองห้าหกหกนะครับคำนวณผิดก็ เซ็นสองปีแล้วก็มี ถ้ามีเงื่อนไขซื้อคืนอยู่นะครับแปดสิบล้านยูโรครับ แล้วก็โรม่าจะเซ็นสัญญากับอับราฮัมแบบถาวรนะครับ ราคาจะอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรนะครับบวกกับเงินเสริมครับชำระเป็นงวด เงินเดือน สี่ถึงห้า ล้านยูโรหรือปอนด์ไม่แน่ใจนะครับ แต่ละฤดูกาลครับแทมมี่ อบราฮัมครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานครับข่าวนี้ มากันที่ข่าวต่อไปครับ เป็นทางเอดินเชโก้ครับที่เปิดตัวกับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็เป็นกองหน้าจากไอซ์โรมานะครับ เหมือนอบราฮัมจากข่าวที่แล้วนี่เหมือนจะไปเป็นตัวแทนหรือเปล่าครับ เพราะเอดินเชโก้นี่มาเปิดตัวกับอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มีทางแฟนผีครับ รอลุ้นกันและเขาก็มาจนได้ครับนัดเปิดตัวเลย นัดเปิดพรีเมียร์ลีกก็มาเปิดตัวในสนามต่อหน้าแฟนบอลโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับ เป็นทางราฟาเอลวารานนะครับ ใส่เบอร์สิบเก้านะครับ ก็ตอนก่อนก็ลุ้นกันอยู่ครับ เปิดตัวต่อหน้าแฟนบอลในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับราฟาเอลวารานครับ เรียบร้อยครับข่าวบอลวันนี้มีประมาณนี้ครับ มาดูในโปรแกรมฟุตบอลกันมั่งครับ เมื่อคืนก็มีเตะไปแล้วก็คืนนี้ที่กำลังจะมาถึงก็มีเหมือนกันนะครับ มาดูกันครับ ว่ามีอะไรที่เตะกันไปมั่งครับ มาในลีกพรีเมียร์ลีกก่อนเลยครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก็เป็น เมื่อวานจะเป็นเมื่อวานซืนจะเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เอาชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ แล้วก็เมื่อวานครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถล่มลีดยูไนเต็ดไปเลยครับ ห้าประตูต่อหนึ่งครับสงครามกุหลาบครับคู่นี้ โดยมีทางบูโน่แฮตทริกนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสแฮตทริกแล้วก็ปอป็อกบาครับสี่แอสซิสต์ บูโน่เฟอร์นันเดสนี่เหมือนจะเป็น แฮตทริกนัดเปิดฤดูกาลคนแรกของแมนยูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะในพรีเมียร์ลีก แต่น่าจะเป็นคนที่สิบที่ทำได้ในนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับที่ทำแฮตทริกได้ครับ บูโน่เฟอร์นันเดสครับป็อกบาก็ สี่แอสซิสต์ครับมาเลือกให้ Man of the Match กันไม่ถูกแล้วครับทีนี้ ปอป็อกบาสี่แอสซิสต์เหมือนจะเป็นสี่แอสซิสต์ในนัดเปิดฤดูกาลคนแรกของแมนยูในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับปอป็อกบา ก็ลูกแรกป็อกบาแอสซิสต์ให้บูโน่ครับ มาทางครึ่งหลังต้นครึ่งหลังจะเป็น ลีดนะครับที่ยิงตีเสมอได้ครับลูกไอลิง แอสซิสต์จากสจวตดัลลาสนะครับยิงคมมากครับลูกนี้ แต่มานาทีติดกันเลยห้าสิบสองกับห้าสิบสี่เป็นทางเมสันกรีนวูดก่อนครับห้าสิบสองปอป็อกบาแอสซิสต์อีกแล้วครับ มาในนาทีห้าสิบสี่ป็อกบาก็แอสซิสต์ให้บูโน่นะครับลูกนี้ แล้วก็มานาทีที่หกสิบครับห่างกันไม่กี่นาทีจริงๆครับวิกตอร์ลินเดเลฟครับ เปิดให้บูโน่ยิงเข้าไปครับลูกนี้ยิงคมมากครับ มานาทีหกสิบแปดครับก็ไม่ห่างกันมากเลยครับปอป็อกบาแอสซิสต์อีกแล้วครับให้ทางเฟสนะครับ เป็นห้าประตูต่อหนึ่งครับจบเกมคู่แรกครับแมนยูกับลีด สงครามกุหลาบจบไปครับมาคู่ที่สองเป็นเบอร์ลี่กับทางไบรตันนะครับก็จบ เป็นเบอร์ลี่ที่เปิดบ้านแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็ มีคนยิง ดังนี้ครับของเบอร์ลี่นี่เบอร์ลี่นำก่อนด้วยตั้งแต่นาทีที่สองเลย ด้วยแอชชีเวสต์วูดนะครับ คนยิงเป็นเจมส์ชากอฟสกี้ครับกองหลัง มันจะเป็นลูกเตะมุมหรือลูกอะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่เหมือนจะเป็นมงเข้าไปนะครับลูกนี้เจมส์ชาคอฟสกี้ครับแอสซิสต์โดยแอชชีเวสต์วูดครับ แต่พอมาครึ่งหลังครับนาทีเจ็ดสิบสามเลยนะครับ เป็นนิวโมเปครับที่ยิงให้ไบรตันตีเสมอ แอสซิสต์จากยาคอบโมเดอร์ครับ แล้วมานาทีเจ็ดสิบแปดครับพลิกนำแล้วครับเป็นทางไบรตันนำปาสกาลโกสครับแอสซิสต์ให้กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับยิงเข้าไป จบเกมครับสองประตูต่อหนึ่งหรือหนึ่งประตูต่อสองครับเบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้ให้กับไบรตันไปครับ มาเชลซีครับคู่นี้จบสามประตูต่อศูนย์นะครับเชลซี ก็ ถือว่า ทางคริสตัลพาเลซนี่มาด้วยกุนซือใหม่ครับปาทริกเวียร่าแต่ว่า เวียร่านี่ก็ถือว่ายังไม่มีผลงานในการคุมทีมมากนะครับ เหมือนจะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับก็โดนเชลซีไป สามศูนย์ ครับโดยมาคอสลองโซ่ครับปั่นฟรีคิกโคตรสวยเลยครับลูกนี้ แล้วก็มานาทีสี่สิบเป็นคริสเตียนพูลิซิชครับยิงเข้าไป นาทีห้าสิบแปดก็เป็นดาวรุ่งของเชลซีครับจิโวชาโลบ้าครับ กองหลังดาวรุ่งนะครับถ้าจำไม่ผิด มาเตโอโกซิกแอสซิสต์ครับลูกนี้ แล้วเป็นการยิงไกลที่สวยมากๆครับลูกนี้ถือว่าเหมือนจะเป็นลูกแรกของเขากับเชลซี แล้วเป็นนัดแรกของเขาด้วยครับกับพรีเมียร์ลีกแล้วกับเชลซีครับ กับเชลซีเนี่ยอาจจะเป็นนัดที่สองครับเพราะก่อนหน้านี้ไปลงในซุปเปอร์คัพทีหนึ่งแล้วนะครับติโวชาโรบ้าครับ จบเกม สามศูนย์ ครับเชลซีกับคริสตัลพาเลซ มาอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางเอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันครับ จบด้วยสามประตูต่อหนึ่งครับเอเวอร์ตันชนะไป แต่ เปิดเกมมานาทียี่สิบสองนะครับเป็นเชดำครับแอสซิสต์ให้อดัมอาร์มสตรองครับตัวใหม่ของเซาท์แฮมป์ตันยิงนำไปก่อนนะครับ แต่พอมาเริ่มต้นครึ่งหลังครับนาทีสี่สิบเจ็ดเป็นอันดรอสทาวเซนครับนักเตะที่เพิ่งย้ายมาจากคริสตัลพาเลซครับ แอสซิสต์ให้กับริชาริซัลครับ ริชา แหมลิ้นพันซะแล้วครับริชาริสันครับยิงเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ครับนาทีเจ็ดสิบหกครับเป็นอเล็กอิโวบี้นะครับแอสซิสต์ให้กับดูกูเร่ครับยิงเข้าไปแล้วถอดเสื้อด้วยครับจังหวะนี้ แต่ยิงคมมากครับพลิกได้สวยงามครับนาทีแปดสิบเอ็ดครับท้ายเกมฝังเลยครับเป็นริชาริสันครับวันนี้หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับแอสซิสต์ให้กับ เปิดให้เป็นโดมินิกคาเวิร์ดเดวินครับ ทิ้งตัวมงเข้าไปเป็นตอร์ปิโดเลยครับลูกนี้ จบไปอีกหนึ่งคู่ก็เป็นเอเวอร์ตันครับ เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในกูดิสันพาร์คไปสามประตูต่อหนึ่งครับมาคู่ต่อไปครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ มาได้ประตูในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด เลยครับ ช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นริคาโดเบเรล่าครับ เหมือนจะแหวกสองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วแอสซิสต์ให้กับเจมี่วาร์ดี้ครับ ได้ยิงเข้าไป ต้องเขาจริงๆแล้วครับชั่วโมงนี้ แต่ก็จบแค่ลูกนั้นลูกเดียวเลยครับ เป็นลูกตัดสินเกมครับ แต่วูฟก็มีโอกาสยิงเยอะพอสมควรนะครับ แต่จังหวะสุดท้ายก็ไม่คมเหมือนเดิมนะครับ มาในคู่ต่อไปครับ เป็นทางวัตฟอร์ดกับแอสตันวิลล่าครับ น้องใหม่อีกหนึ่งทีม วัตฟอร์ดนี่จบ สามประตูต่อสองนะครับ เป็นทาง นาทีที่สิบครับ เอ็มมานูเอลเดนนิสครับของวัตฟอร์ดขึ้นนำยิงให้ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ มาท้ายครึ่งแรก สี่สิบสอง ครับ เป็นเอ็มมานูเอลเดนนิสครับ คราวนี้มาแอสซิสต์แล้วครับ ให้อิสมาอิลาซายิงเข้าไปครับ สองศูนย์ จบครึ่งแรก มาครึ่งหลังนาที หกสิบเจ็ด ครับ ทิ้งห่างไป สามศูนย์ เลยครับ เป็นทอมเคฟเฟอรี่ครับ แอสซิสต์ให้ควรนันเดสไป แต่มาได้ตีไข่แตกของแอสตันวิลล่าครับ เป็นเลียนไบลี่ครับ เปิดเข้าในให้กับจอห์นแม็กกินยิงคมครับลูกนี้ มาท้ายเกมครับ เป็นทางแดนนิงครับสังหารลูกโทษเข้าไป แต่ก็ไม่ทันครับ จบเกมครับ สามประตูต่อสองครับ น้องใหม่วัตฟอร์ดประเดิมสามแต้มในนัดแรกไปครับ มาใน คู่สุดท้ายเมื่อคืนนะครับ ก็เป็นทาง ลิเวอร์พูลครับ ออกไปเยือนนอริชซิตี้ จบ สามประตูต่อศูนย์ หรือ ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ไปเยือนในแคโรโรดนะครับ คู่นี้ก็เป็นนาที ยี่สิบหก ก่อนนะครับ ดิโอโกโชต้านะครับ ยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ การเปิดจากขวา ของเทนครับ แล้วโมซาร่าเหมือนจะจับปิ้นนะครับ แต่ไปเข้าทางดิโอโกโชต้าซัดจ่อๆเข้าไป นาที หกสิบห้า ครับ เป็นทางโรเบโตฟิมิโน่ครับ ที่ลงมาแทน ดิโอโกโชต้านะครับ ที่เพิ่งยิงเมื่อครึ่งแรกไปลงมายิงเลยครับ แล้วก็เป็นโมซาร่าที่แอสซิสต์ลูกนี้ มานาที เจ็ดสิบสี่ ครับ โมซาร่าก็ได้ปั่นบริเวณนอกหน้ากรอบเขตโทษ นะครับ ก็ สวยอยู่ครับลูกนี้ ปั่นเข้าไปจบ สามประตูต่อศูนย์ครับ โมซาร่าครับ Man of the Match สอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ครับ เอาเป็น หนึ่ง ประตู สอง แอสซิสต์นะครับ ขออภัยด้วยครับ อามาดูเป็นโปรแกรมเมื่อ อาโปรแกรมคืนนี้ครับเป็นทางนิวคาสเซิลครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ สองทุ่ม และเป็น สี่ทุ่มครึ่งครับ ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านเจอเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับคู่นี้ ใครไม่นอนก็ดูกันได้เลยครับ เรียบร้อยครับจบไปครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาในลีกต่อไปเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันก็ลีกอื่นจะไม่เจาะลึกอะไรมากนะครับ ก็เมื่อวานซื้อจะเป็นโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคครับเสมอกับบาเยิร์น หนึ่งหนึ่ง แล้วเป็นเบเลเฟลครับเสมอกับไฟบวก ศูนย์ศูนย์ ครับเมื่อคืนเอาบวกฮอฟเฟนไฮม์เป็นฮอฟเฟนไฮม์ครับที่บุกไปชนะ สี่ศูนย์ แล้วก็เป็นอูนิออนเบอร์ลินครับเปิดบ้านเสมอกับเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่น หนึ่งหนึ่ง สตุตการ์ดครับเปิดบ้านเอาชนะน้องใหม่อย่าง กุทูฟุตนะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยครับก็ ห้าหนึ่ง ครับคู่นี้ แล้วก็คู่ต่อไปเป็นวอล์ฟบวกกับบูชุมครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวอล์ฟบวกชนะไป โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้เหมือนจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ด้วยนะครับที่ยิงสองประตูต่ออ่ายิงเป็นสอง สองลูกครับ ฮาแลนด์ยิงคนเดียวสองลูกเลยครับ จบ ห้าสอง ครับ กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็คืนนี้ครับ จะเป็นสองทุ่มครึ่งเป็นไมล์กับอาร์บีไลซิกนะครับ รองจากฝูงครับไลซิกปีที่แล้วจะไปเยือนไมล์นะครับแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งครับโคโลนจะเปิดบ้านเจอแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ มาในลีกต่อไปกันครับเป็นลาลิก้าสเปนนะครับ ก็ เมื่อคืนเป็นคาดิสเลเวนคาดิสเจอเลเวนเต้เสมอเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ มาโลกาเจอเรอัลเบติสก็เสมอหนึ่งหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็เรอัลมาดริดครับ บุกไปชนะ หนึ่งสี่ ที่บ้านของอาราเบสนะครับ โอซาซูน่าครับเปิดบ้านเสมอกับเอสปันยอล ศูนย์ศูนย์ คืนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งมีเซตาบิโก้กับ แอตเลติโกมาดริดนะครับเป็นแอตที่ไปเยือนนะครับ แล้วก็เป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอแล้วโซเซดัดครับ ตีหนึ่ง ตีสามสิบห้าครับเป็นเซบีย่าครับกับโรโย วา วันเลกาโน่นะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยครับ มาในลีกต่อไปครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ก็เป็นปารีสแซงต์แชร์แมงกับมัวซืนชนะไป สี่สอง ครับ วันนี้ก็จะมีเป็นแองเจิลส์กะลียงครับ เบสกับแลน ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับก็ลีกเอิงนี่อ่านยากอยู่แล้วครับ เชอร์มอนฟุตนะครับเจอกับโทเยส แนนเจอกับมิดครับ แรงนะครับ ถ้าไม่ผิดนะครับก็น่าจะเจอกับวอนพิลเลอร์ ก็เหมือนมีแลนส์ เจอเซงเอเตียนนะครับแล้วก็คู่ดึกจะเป็น ตีหนึ่งสี่สิบห้ามักเซยเจอกับโบเด ไม่แน่ใจครับโบเดเอิกหรือโบเดอักอะไรไม่รู้ครับ ขออภัยด้วยครับ เรียบร้อยครับ จบไปครับ ก็เหลืออีกหนึ่งลีกที่ยังไม่เปิดนะครับน่าเปิดช้ากว่าพวกเลยครับเป็นลีกอิตาลีนะครับเกาโชซิดา เรียบร้อยครับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับและคลิปนี้เราจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ